ทุกคนครับ แม่เพ็ญเคยเว้าให้เบิร์ดฟังว่าแม่เพ็ญเคยไปอยู่เสียงอีสานช่วงหนึ่ง
<chuckles>
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนั้นนั่นพ่อบอยมาสัมภาษณ์แต่ว่าอีแม่ลืมเว้า
แม่น แม่นค่ะ
แม่แม่เว้าแม่เว้าให้ฟังหนะครับ เป็นจั่งใด
ป๊าด โดนแรงเนาะ
อืมจั่งใดไปอยู่นำเสียงอีสานครับ
เพิ่นไปรับเพิ่นไปรับอีแม่ฮอดบ้านพู้นเดะ
ครับ
สมัยแต่กี้ เพิ่นสิหาหมอลำ เอ่อ ของบ้านพักทันใจ
ตอนนั้นแม่เป็นหมอลำไปครับ
เป็น เป็นแล้ว
เป็นแล้วกลับไปอยู่บ้านติ
อีแม่เป็นแล้วจ้ะ
กลับไปอยู่บ้าน
ตอนนั้นเป็นแม่ลูกอ่อนน้องแม็กติบ่
อ๋อ
ประมาณนี้ล่ะ ได้ พอออกจากเพิ่น พอออกจากเพิ่นได้นั่นโดนเติบ เพิ่นก็ อ่า คณะนกยูงทองก็มาเอาไป อั่น อืม ไปอัด อัด ซี ดี รึอิหยังจั่งซี้ล่ะ
อืม แม่ได้รำบ่ตอนอยู่เสียงอีสาน ได้รำไป
ยังบ่ทันได้ลำ อีแม่ไปได้จักงาน ได้อาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ รึเท่าใดนี่ล่ะ
ได้ร้องเพลงใด
เอ้า อั่น ตอนนั้น ตอนนั้นแม่นกน้อยเลาป่วยเดะ
อืม
อือเลาบ่สำบาย
อ๋อ ช่วงหนึ่งโดนเติบแล้ว
บัดนี้เพื่อ โอ๊ย แต่โดนแล้ว ตั้งแต่ที่มีการ อั่น แถหัว ไอ้อิหยังรอยปานแดงปานอิหยังพู้นล่ะ
อ๋อๆ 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 ๆ
แต่พู้นล่ะ
โดนแล้ว
เออ ล่ะ เพิ่นสิให้อีแม่นี่ไปลำแทนเพิ่นซั้นเดะ
ครับ อ๋อ
บัดนี้มันก็บ่นั่นแหล้ว มันบ่คือแหล้วเนาะ
มันบ่คือ
เออ
มันบ่คือ มันบ่ถูกติ มันบ่จั่งใดบุติ
อืม ไปนำเพิ่นได้เต้ยอิหยังล่ะ ได้ ได้ ได้เต้ยเพลงอิหยังเกาะ อิหยังเกาะ อิหยัง อิหยังระวังหนุ่มเมียเผลอติ
อ๋อ
กับอิหยังอีก
บ่แม่นเพลงแม่นกแม่นบ่
บ่ เพลงศิริพรแหม
อ๋อ คนละเพลง
ระวังหนุ่มเมียเผลอไว้ว่าจั่งใด
อ๋อ จื่อบ่ได้ดอก
เฮ้ย จั่งใดจั่งหลง
<chuckles> อ่ะแม่ขอฟังเพลงสุดท้าย เพลงนกจ๋าร้องให้ฟังแหน่
เพลงอะไร
นกจ๋าครับ
นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงาเศร้า
สู
สวง
เอ้ย ม่วนหลาย
นกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปดวงใจลับลวง โอ้ เขาจากไป
อยู่ไกลลับลวง
อยู่ไกลลับลวง ดวงใจค่อยลงติดบ่วง
เปลี่ยน
เปลี่ยนคู่ควงนี้ไปไม่ คืนสิแม่นบ่
คืน ป้อนเหยื่อ
ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กันโอ ตัวฉันยิ่งตรมขมขื่น โผบินเจแจวเสียงหวาน ทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่คอยกับเหงาทุกคืน อยากจะชื่นดังนกน้อยจังเอาจำนี่ล่ะ <laughs> อิ๊ว
เอ อ สวด ๆ พี่น้องครับ อื ม ประทับใจหลาย
อืม
นี่ครับ
ทั้งมันมีโศกเศร้าเคล้าน้ำตาแล้วก็สนุกสนานหัวเราะร่าเริง
ใช่ ความหวาน
มันอยู่ในชีวิตของเรานี่ล่ะ
แม่นครับ
อืม ทุกคนต้องมีเดะ บ่แม่นว่าผีบ้าผีบอ บ่แม่นอันนั้นเดะ ทุกคนต้องมี มีหัวเราะ แล้วก็มีโศกเศร้า แล้วก็ต้องมีน้ำตาออกอีก
ครับ
มันมันสิมีทุกรูปแบบในตัวของคน อ่ะ แค่นี้ละอืม
อืม